สวัสดีครับ วันนี้เราอยู่กันที่อุทยาน100 ปี จุฬาลงกรณ์ครับรีบเดินขึ้นมา ไปปิดเตะครับมามีรองเท้า สวัสดีครับวันนี้ เราจะไปเล่นกันที่ อุทยาน100 ปี จุฬาลงกรณ์ ซึ่งเป็นงาน Let's play festival ปีที่ 3ครับ ปีนี้จัดวันที่ 21 ถึง 23 พฤศจิกายน ในงานมีฐานกิจกรรมมากกว่า
ว่าไหนที่เว้น
100 ฐาน
อาหารจำหน่ายนะคะสามารถทานได้นะคะก่อน
พวกเรามาวันสุดท้ายคนเยอะมากเลยครับ
ส่งเลยนะคะ ภาคีที่มาร่วมจัดงานก็จะมีกรมผู้บัญชาการนะคะ
เสียดายไม่ได้เล่นชุดฐานกิจกรรม
ราษฎรพัฒนา
คนเยอะมากคิวยาวมาก
สพดเอื้ออารีเยอะมากๆนะคะเดี๋ยวจะพยายามไล่เรียง
เป็นกิจกรรม
หรือถ้าคุณไหนนะคะก็
เสริมทักษะของเด็กๆเด็กๆชอบมากสนุกมาก
พยายามดูลูกนะคะเพราะว่าเด็กๆจะค่อนข้างวิ่งเร็วนะคะ วันนี้
วันนี้อากาศเย็นกำลังดี
คนมัน เป็นวันสุดท้าย และหลังจากเสร็จพิธีก็คุณพ่อคุณแม่ก็ต้องมาทดลองตอนนั้นอยู่ตรงไหนนะต้นไม้ต้นไหน อะไรอยู่ตรงจุดไหนที่เราอยากจะทดลอง ต้นไม้ที่ ต้นไม้นะคะเพราะว่าต้นไม้ที่นี่ค่อนข้างแข็งแรงนะคะเป็นต้นไม้ใหญ่ น้องๆได้อีกเรื่อยๆนะคะ เพราะว่า วัสดุของเราแข็งแรงมากนะคะ เป็นเหล็กหนาของงานเลยนะคะกำลังร่วมงานกันต่างจังหวัดค่ะนะคะเดี๋ยวรบกวนได้ยินเสียงรถแล้วนะคะนั่งพักก่อนนะคะ เล่นเหนื่อยๆอย่าเล่นเพลินมากนะคะน้องๆถ้าเหนื่อยแล้วรู้สึกเหนื่อยแล้วนั่งพักสักครู่หนึ่งนะคะเพราะว่าวันนี้พี่ๆอยู่กันถึง2 ทุ่มเลย มาขอขอบคุณพี่ๆพยาบาลนะคะจากศูนย์สาธารณสุข 5 จุฬาลงกรณ์ MBK Center ด้วยนะคะที่มาอำนวยความสะดวกให้กับทีมงานและ ทุกท่านทุกคนในวันนี้นะคะ
หมุน
ขอขอบพระคุณด้วยนะคะที่มาร่วม
<laughs>
งานเทศกาลของเราในครั้งนี้
ไปอีกอ่ะ อ่า
อ่า
อ่า อ่าใส่เลย ให้พี่ภูมิขึ้นก่อน พิมพ์จับข้างบนลูกเอามือจับข้างบน ไปเล่นในนี่ดีกว่าเนี่ย เขาวงกต นี้สนุกไหม
สนุกมากครับ
ไปเล่นอะไรต่อดี ไปเดอะเมสไหมไป
ไป
อ่ะไป go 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 ไปทางนี้ดีกว่า นี่
ที่เมส
ต้องเล็งแม่นๆเล็งสูงๆไว้ มา
ภูมิกับพิมพ์ชอบหาเขาวงก้ต
ทางนี <laughs>
เล่นการไหวว่าบ่อยครับ
เย้สนุกไหม มาแล้วโอ้ นี่ เอาไป อ่ะเต้นใหม่เต้นอีกที
เจอกันใหม่คลิปหน้าเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะบ๊ายบาย